สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็เช้าวันนี้นะครับ วันศุกร์นะครับ พามาดูวัวนะครับ อ่านี่เป็นวัวพันธุ์พื้นบ้านเรานะครับ ผมก็ วัวที่ซื้อมานะครับ ได้ เกือบสองปีนะครับ เกือบสองปีแล้วนะครับ วัวตัวนี้นะครับก็ พอดี ตอนที่ซื้อมานะครับ เราก็ ไปฝากให้ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่เขาไม่มีวัวนะครับ หรือเขามีอยู่แล้วนะครับ เขาต้องการที่จะ เลี้ยงเพื่อเอาลูกนะครับ เราก็เลยเอาไปฝากไว้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาเลี้ยงนะครับ ให้เขาดูแลต่อนะครับ แล้วก็ ให้เขาเอาลูกนะครับ ปีแรกนะครับ ถ้าวัวท้องหรือคลอดลูกนะครับ เขาก็จะได้ลูกวัวนะครับ จากการเลี้ยงนะครับ แล้วก็ปีต่อมานะครับ ถ้าวัวมันคลอด นะครับวัว ลูกวัวตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นของเรานะครับของเรา นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกวัวตัวที่สองนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ เนี่ยวันนี้เขาก็เอามาคืนแล้วนะครับ ก็จะฝากให้เขาเลี้ยงนะครับ ให้เขาดูแลให้นะครับ ก็ เปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนกันเอาลูกนะครับ ปีนี้เขาเอาลูกนะครับ ปีถัดไปก็เป็นของเรานะครับ วันนี้เขารับมาดูแลเองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคอกวัวนะครับ ซึ่ง อาจจะอยู่โซนตรงนู้นนะครับ ติดกับคอกหมูนะครับ ก็จะเลี้ยงไม่เยอะครับ รอบนี้เราจะเลี้ยงแค่ ที่ดูแลได้อย่างเต็มที่นะครับ อาจจะสี่ห้าตัวนะครับ พอที่จะมีหญ้ามีอะไรมีฟางให้เขาได้ แทะเล็มนะครับ ในสวนนะครับ แล้วก็ได้ ประโยชน์จาก มูลวัวนะครับ ขี้วัวนะครับ มา ปลูกผักใส่ต้นไม้ในสวนนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงวัวก็ต้องมีที่ปล่อยนะครับ ให้เขาแทะเล็มนะครับ ได้ออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นวิธีการเลี้ยงที่ เกื้อกูลกันนะครับ แบ่งปันนะครับ เขาก็จะได้วัวนะครับ ลูกวัวไปเลี้ยงนะครับ ขยายพันธุ์ต่อเราก็ ถัดมาปีต่อมาเราก็จะได้ลูกวัวเป็นของเรานะครับ แล้วก็ได้แม่ พันธุ์ก็ มาอยู่กับเรานะครับ มาเลี้ยงต่อนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการฝากเลี้ยงนะครับ แต่การฝากเลี้ยงก็ต้องอ่า ต้องเป็นคนที่รู้จักนะครับ เป็นคนรู้จักไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ เราก็ต้องติดตามด้วยนะครับ ว่าบางที วัวเราท้องไหมนะครับ เขาเลี้ยงดีไหมนะครับ เขารักษาดีไหมนะครับ ถ้าเขาเลี้ยงไม่ดีปล่อยปละละเลยนะครับ มันก็มีผลนะครับ อาจจะทำให้วัวเราผอมนะครับ หรือวัวเราอาจจะ ไม่สบายป่วยหรือตายได้นะครับ งั้นก็ต้อง เลือกคนที่ไว้ใจได้นะครับ ในการที่จะ ฝากเลี้ยงนะครับ เพื่อที่จะ เอาลูกนะครับ เอาลูก ก่อนที่จะส่งมอบนะก็ต้องมีถ่ายรูปด้วยนะครับ นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ในการยืนยันนะครับ ว่าวัวตัวนี้นะครับได้ เราได้ส่งมอบให้เขาเลี้ยงเพื่อจะเอาลูกนะครับ ในปี แรกนะครับปีถัดมาก็จะเป็นลูกของเรานะครับดังนั้นเราก็ต้อง ติดตามเช็คด้วยนะครับ เพราะว่าบางที เนาะเราก็ไม่สามารถไว้ใจใครได้นะครับ แต่ก็ต้องเชื่อใจกันเนาะเพราะว่าเป็น อาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนบ้านนะที่เราไว้ใจได้แล้วกันนะครับ ในการที่จะเลี้ยงแบบนี้นะครับ ในการที่จะฝากเลี้ยงนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว เช้านี้ผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำคอกวัวนะครับ ก็จะเป็น คอกวัวที่อาจจะ เลี้ยงวัวได้สี่ห้าตัวนะครับ ก็พอแล้วนะครับ จะเลี้ยงไม่เยอะนะครับ รอบนี้ เอาที่เราดูแลได้นะครับ ดูแลได้นะครับ โอเคครับลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว จะทำคลิปนะครับทำคอกวัวนะครับ ให้เพื่อนๆลงอีกทีหนึ่งนะครับ คอยติดตามแล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ